โอเคครับ นี่เป็น เกม Dragon Slayer นะครับ ก็ได้โบนัสเนาะ ก็คือได้ไอตัวนี้ 3 ตัว ก็โบนัสมันก็ จะเป็น free spin 8 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้ามี Y เนี่ย มันจะเลื่อนลงมาให้มันเต็มช่อง ก็ลองดูแล้วกันครับ โอ้โห ทีเด็ด อย่างเงี้ยทีเด็ดเลย อย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห ทีเด็ดจริงอ่ะ ชิบหายแล้วกู แม่งเลย เด็ดสัส แม่ โชว์ปุ๊บเจอทีเด็ดเลย สุดยอด สุดยอด มี free spin ทั้งหมด 8 ทีนะครับ นี่ครับ ก็ได้มา เท่านี้ 1,100มันไม่มีวายแล้ว โอเคครับ ก็โอเคนะครับ เบ็ด 20 ชนะ 1,100 โอเคครับ สวัสดีครับ